大家好 สวัสดีค่ะ ปภาอรสอนจีนวันนี้กับ H S K หกวันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า必要必要อยู่ใน H S K ห้า เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่าจำเป็น หรือเป็นสิ่งที่จำเป็น เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ 如果你想提高自己的汉语水平，每天读书是必要的。如果你想提高自己的汉语水平，每天读书是必要的。ถ้าหากว่าคุณอยากที่จะยกระดับภาษาจีนของตัวเองให้ดียิ่งขึ้น การอ่านหนังสือทุกวันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะ ต่อมาเรามาดูรูปปฏิเสธกันค่ะ เราสามารถใช้คำว่า不หรือ没หรือ没有มาวางไว้หน้า必要ยกตัวอย่างเช่น我没必要听你的我没必要听你的ฉันไม่จำเป็นต้องฟังคุณ แล้วกลับมาพบกับ H S K หกวันละคำกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ เจเจียน